เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้อง สวัสดีครับ เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้อง สวัสดีครับ ครับผม พบพ้อกับพี่น้องเช่นเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้อยู่กับบ่าว Tony Buriram ครับ ในเรื่องราวของเกษตรปลดหนี้ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งครับพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศเข้าสู่ฟาร์มงัวของเราครับผม มาเบิ่งแนวทางการเลี้ยงงัวนะครับ อ่า วัวต้นน้ำนะครับ แบบประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วก็ใช้อาหารเลี้ยงนะครับ การเลี้ยงคอกแบบใจกลางเมืองครับ แล้วก็ แล้วก็ในเรื่องของอาหารที่เราบ่มีทุ่งนานะครับ เราบ่มีแปลงหญ้านะครับ แต่ว่าเราใช้ในเรื่องการบริหารจัดการอาหารนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เรามีครับพี่น้องครับ เช่นเดิมครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ทักทายเข้ามาเด้อพี่น้องครับผม ครับผมพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ นี่คือนะครับ เสบียงอาหารของเราครับ มันสำปะหลังหมักยีสต์ครับพี่น้องครับ ที่เราทำการหมักไว้แล้วนะครับ พร้อมกับถังหมักครับ นี่ที่เราเตรียมไว้ อ่า ถังนี้ก็บรรจุประมาณหนึ่งตันครับพี่น้อง หนึ่งตันนะครับเนาะ อ่า เราได้ในราคากากมันนะครับ ช่วงนี้ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ตันละสี่ร้อยกว่าบาทนะครับเนาะ มีขึ้นมีลงครับ แล้วแต่ช่วงนะครับเนาะ เราทำการหมักครับ ประมาณสามสี่มื้อแล้วครับ ก็เริ่มให้งัวกินได้ครับพี่น้อง หรือบางท่านครับ อ่า อาจจะบ่หมักนะครับ ให้กินเลยก็ได้ก็มีนะครับผม ก็แล้วแต่นะครับ งัวก็กินคือกัน ขึ้นอยู่กับว่างัวของเรานี่กินบ่นะครับ ข้อดีของการหมักก็สิเสริมนะครับ ในเรื่องของ อ่า การถนอมอาหารนะครับ ในเรื่องของ เอ่อ คุณค่าทางโภชนาการครับ เราใส่ยีสต์ เราใส่กากน้ำตาลนะครับ เพิ่มความหอมเข้าไปนะครับ อ่า ตอนนี้ก็บ่ได้ใส่ยูเรียแล้วครับ เพราะว่าหาซื้อยากยากพี่น้องครับ ขอนแก่นนี่ ผู้ใดอยู่ขอนแก่นรู้พิกัดหม้องใดขายปุ๋ยยูเรียก็บอกเด้อครับ อ่า เพราะว่ายามใส่ก็ใส่บ่หลายครับ เราซื้อทีละโลนะครับ แต่ว่าเรามาใส่แต่ละครั้งนี่ก็บ่ได้หลายปานนั้นนะครับ แต่ว่าหาซื้อร้านค้าแถวนี้รู้สึกว่าจะ เขาบอกว่ามันแพงขึ้นครับ ปุ๋ยยูเรียครับ เขาก็เลยบ่เอามาขายนะครับเนาะ ครับก็ส่วนผสมก็เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดละเอียดในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็คือให้พี่น้องนี่เป็นแนวทางครับ การใช้กากมันสำปะหลังครับในการเลี้ยงงัวนะครับเนาะ งัวก็กินดีนะครับ แล้วก็จั่งเสริมในเรื่องของ อ่า อาหาร อาหารเสริม หรือว่าพวก อันเนี้ยวิตามินต่างต่างนะครับ แล้วแต่สูตรไผนะครับเนาะ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งหน้าคอกครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับ ขนส่งครับ พู้นคอกงัวเรา ขนส่งไปหาสาวสาว บุญที่เคยร่วมมาแต่ชาติก่อน ได้มาพบก็เสียเจ้าไป ต้องสละคำว่าตลอดไป นี่ครับนี่ก็เป็นหญ้าครับ ไปเกี่ยวมาไว้นะครับ เสริมไปครับพี่น้อง เราเลี้ยงแบบบ้านบ้านครับ นี่ครับคอกเราครับเนาะ เสริมไปอาหารมัน หญ้าแหน่ ฟางแหน่ครับ อ่า มาแล้วจ้าสาวสาว กินฉิมกินทุ่มเนาะสูเนาะ ครับ น้ำเพชรเราครับ ตัวน้อยเพิ่งเฮ็ดเขาไปครับ ใช้ครีมสนเขานะครับ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งนะครับ สำหรับพี่น้อง โอ้ตาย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  โอ้ย งัวเหยียบขาไก่บัดนี้พี่น้องเอ้อ ครับ มาตักครับ เสิร์ฟครับ อ่า เสิร์ฟ เพิ่งกินหญ้าไป เพิ่งกินหญ้าไปนะครับ ก็มื้อนี้ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตก เลยบ่ได้ปล่อยนะครับ อยู่แต่ในคอกครับ นี่เสริมอาหารนะครับ อาหารถุงครับ เพิ่มความหอม เพิ่มวิตามินโปรตีน เอ บี ซี ดี อี เอฟ นะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับ โอเคครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเพียงส่ำนี้ครับ ติดตามกันไปครับในวิถีของเกษตรปลดหนี้นะครับเนาะ เรียนรู้ในเชิงวิถีเกษตรครับ พัฒนาปรับปรุงกันไปเรื่อยๆครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับผม